ฟีย่าฟีย่าได้ข่าวว่าเธอไปเที่ยวประเทศเวียดนามมาเหรอ
ใช่แล้ว เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานเอง มันสวยมากเลยนะจีจี้
โหยดีจัง เล่าให้ฟังบ้างสิ เผื่อฉันอยากไป ฉันจะต้องเตรียมตัวยังไง หรือว่าต้องทำอะไรบ้าง
ได้สิจ๊ะจีจี้ แต่อย่างแรกเลย เธอควรรู้จักวิธีการเดินทางไปยังประเทศเวียดนามก่อนนะ เส้นทางแรกผ่านสายการบิน ถ้าหากเธอจะเดินทางไปยังเวียดนามเหนือ ต้องใช้เส้นทางกรุงเทพฮานอย เวียดนามใต้ กรุงเทพโฮจิมินห์ ซึ่งมีสายการบินหลักๆ ดังนี้ การบินไทย แอร์เอเชีย เวียดนามแอร์ไลน์ กาตาร์แอร์เวย์ แต่ถ้าหากเดินทางโดยรถยนต์ ก็สามารถเดินทางได้ทั้งเวียดนามกลาง เหนือและใต้ แต่ที่นิยมกันก็จะเป็นเวียดนามกลาง โดยเดินทางออกจากไทยที่จังหวัดมุกดาหาร ผ่านประเทศลาว และผ่านแดนลาว เข้าสู่เมืองเว้ ดานัง และฮอยอัน
แล้วข้อควรรู้และข้อควรระวังล่ะฟีย่า
อ๋อ ในส่วนนี้เธอต้องจำให้แม่นเลยนะ อันดับแรกเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่ถือพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทาง สามารถเข้าไปเที่ยวประเทศเวียดนาม โดยไม่ต้องขอวีซ่า และสามารถพำนักในประเทศเวียดนามได้ไม่เกิน 30 วัน 2. เวลาในเวียดนามจะเป็นเวลาเดียวกันกับประเทศไทย จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของความคลาดเคลื่อน 3. ชาวเวียดนามจะใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ แต่ก็ยังมีคนรุ่นใหม่ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่น ภาษาฝรั่งเศส จีน ได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว 4. ประเทศเวียดนามมีสกุลเงินเรียกว่าดอง โดย 1 บาทไทยเท่ากับ 731 ดอง และควรแลกเงินดอลลาร์ไปด้วยเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีหลายท่านแนะนำให้นำเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ แล้วค่อยนำมาแลกเป็นเงินดอง จะคุ้มกว่า ทั้งนี้ก็ควรเช็คเรทราคาอีกครั้งด้วยนะ 10. ถ้าจะซื้อของควรถามราคาให้แน่ชัด หยิบสินค้าถึงมือก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน พยายามจ่ายให้พอดีกับราคาที่แม่ค้าบอก
แล้วภาษาพื้นฐานล่ะฟีย่าเขาพูดยังไงกันบ้างหรอ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะมาสอนคำพื้นฐานภาษาเวียดนามให้เธอได้รู้นะ คำแรกเลย nhà vệ sinh ห้องน้ำ Bệnh viện โรงพยาบาล Đồn cảnh sát สถานีตำรวจ Cà phê กาแฟ Mì ก๋วยเตี๋ยว Cái này giá bao nhiêu ราคาเท่าไหร่ Bớt được không ลดราคาได้ไหม Đắt ราคาแพง
ขอบคุณนะฟีย่าที่ให้ความรู้เรา